بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ สัญญาณวันอวสานโลกนะครับวันนี้มาถึงสัญญาณที่ 85 ซึ่งเกือบจะถึง100สัญญาณแล้วนะครับ ที่ผมเคยบอกกับพี่น้องว่าสัญญาณเล็กๆที่เกี่ยวข้องกับสัญญาณวันกิยามะห์เนี่ย มีเป็นร้อยๆสัญญาณนะครับ ก็จะพยายามนำเสนอแก่พี่น้อง เพื่อที่จะให้พี่น้องได้เข้าใจว่า โลกนี้ กำลังโคจรไปสู่การดับสูญอย่างแท้จริง ตามที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ เพราะว่าปรากฏการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นใกล้ๆวันกิยามะห์เนี่ย มันเกิดขึ้นมากแล้ว ที่ยังหลงเหลืออยู่ก็คือเพียงบางสัญญาณเท่านั้นที่ยังไม่เกิด แล้วก็สัญญาณใหญ่ๆ10สัญญาณที่จะเกิดก่อนวันกิยามะห์ก็ยังไม่เกิดนะครับ เดี๋ยวเราได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณเล็กๆเสร็จสิ้นแล้วก็จะนำเอาสัญญาณใหญ่ ที่จะเป็นเหตุการณ์ความโกลาหลความปั่นป่วนวุ่นวาย ของโลกมนุษย์มาพูดคุยกับพี่น้องทั้ง10สัญญาณแล้วก็พูดถึงเหตุการณ์ในวันกิยามะห์นะครับว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างสังจะถูกเป่าอย่างไร คนจะตายกันอย่างไรที่ไหนนะครับแล้วก็โลกนี้จะเป็นอย่างไรมนุษย์จะฟื้นคืนชีพมาอย่างไรนะครับก็จะคุยเป็นลำดับต่อเนื่องไป วันนี้สัญญาณที่85พี่น้องครับ บรรดานักวิชาการอิสลาม ได้ให้ข้อสรุปเกี่ยวกับสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณนี้นะครับว่า โลกมนุษย์ จะมาถึงยุคสมัยหนึ่ง นะครับโลกมนุษย์จะมาถึงยุคสมัยหนึ่งที่ผู้รู้ที่ดี เป็นผู้ที่ดีมาก ทำหน้าที่สอนผู้คนด้วยความจริงใจต่ออัลลอฮ์ แต่จะไม่มีใครปฏิบัติตามคำสอนของเขาเลย นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกพี่น้อง เราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์นะให้พ้นจากสถานภาพแบบนี้ เป็นผู้ที่มีความจริงใจมีความรู้อย่างแท้จริงเฝ้าอุตสาห์สอนคนให้รู้จักศาสนาของอัลลอฮ์แต่ไม่มีใครปฏิบัติตามเลยแม้แต่น้อย อาจจะมานั่งฟังเหมือนกันฟังไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็ไม่มีการปฏิบัติตามเลยแม้แต่น้อย แบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับคนในยุคท้ายๆนี้ อีกส่วนหนึ่งของสัญญาณนี้ก็คือผู้ที่นอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง ไม่มีใครเคารพนับถือเขาเลย หมายความว่าเป็นคนที่เคร่งครัดศาสนาเป็นคนนอบน้อมถ่อมตนเป็นคนที่มีแต่ความดี อะไรอะไรก็ตามแต่คิดพูดทำแต่ในสิ่งที่ดี เขาเรียกว่าเป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์คนแบบเนี้ย ในยุคท้ายๆไม่มีใครในสังคมให้การนับถือ แต่คนในสังคมจะให้การนับถือกับบุคคลที่พูดเก่ง แม้ว่าคำพูดจะหลอกลวงก็ตามแต่ ทำงานเก่งแม้ว่าการทำงานตรงนั้นจะมีคอร์รัปชันก็ตามแต่ บริหารเก่งแม้ว่าการบริหารนั้นจะบริหารแบบผิดต่อหลักการของศาสนาก็ตามแต่คนเนี่ยจะให้การเชื่อถือคนเหล่านั้น แม้กระทั่งพี่น้อง ในยุคของเราเนี่ย บางองค์กรเนี่ย ทำรายการบัญชีนะครับตรงไปตรงมา ทำตามจริงเนี่ยรับมาเท่าไหร่จ่ายมาเท่าไหร่อะไรต่ออะไรก็ตามแต่ทำตามจริง พอเอาเงินเอาบัญชีตรงนี้นะครับไปให้สำนักงานบัญชีตรวจสอบธนาคารบัญชีแนะนำว่าอย่าทำแบบนี้สิต้องแต่งเขาเรียกว่าตกแต่งบัญชีต้องเมคขึ้นมาเพื่อที่จะให้มันผ่านนะครับเขตเข้ามาตรวจสอบแล้วมันจะได้ผ่านด้วยต้องทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นแปลว่าทำอะไรตรงไปตรงมาเนี่ย สังคมไม่ให้ผ่าน ไม่ผ่านแต่ถ้าหากว่าทำในลักษณะที่มีอะไรอะไรแทรกเข้าไป แบบตกแต่งแบบเสริมเติมเพิ่ม แล้วมันก็จะผ่าน สังคมยอมรับกันแบบนี้แล้วพี่น้อง นี่มันเป็นสิ่งที่ เข้ามาสู่ในยุคที่ใกล้วันกิยามะห์มากแล้วพี่น้อง คนที่ ดีจริงๆมีความรู้จริงๆสอนคนแล้วไม่มีใครเชื่อแต่คนจะไปเชื่อประเภทอะไรอะสะเทินน้ำสะเทินบก พูดที่หนึ่ง ก็อย่างหนึ่งพอมาอีกที่หนึ่งเรื่องเดียวกันก็อีกอย่างหนึ่งนั่นแหละคนจะเชื่อถือแบบนั้นแต่สำหรับผู้รู้ที่เอามาจากกิตาบุลลอฮ์เอามาจากสุนนะของท่านนบีเอามาจากความถูกต้องที่อยู่ในชะรีอะห์บทบัญญัติของศาสนา คนจะฟังก็ฟังไปอย่างนั้นแหละไม่ทำตามแต่จะทำตามไอ้คนที่ อะไรนะตอบสนองความต้องการของตนเองได้เอ๊ะครูอย่างนี้นี่ได้เปล่า นะครับเห็นตรงนั้นบอกไม่ได้เดี๋ยวครูบอกเดี๋ยวพยายามหานิดนึงพอจะมีช่องทางทำได้ เขาก็ทำอย่างนี้อย่างนี้ผิดไหม เดี๋ยวพอจะมีทางทำได้นะก็ทำ คือจะไปเชื่อถือผู้รู้ที่พอที่จะตอบสนองความต้องการเอาอารมณ์ของตนเองเนี่ยนะครับมาตั้งเอาไว้ก่อนแล้วก็ไปถามให้ผู้รู้เนี่ยหาช่องทางว่าพอจะทำได้ไหมพอจะมีช่องทางจะทำในการช่อฉนในศาสนาของอัลลอฮ์ก็ทำ แต่ว่าผู้รู้ที่เอาสิ่งที่อยู่ในตรงๆจากกุรอานและหะดีษมาบอกเนี่ยจะไม่มีใครเชื่อถือตามคำสอนของเขานี่คือปรากฏการณ์เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับพฤติกรรมของมนุษย์ ในยุคท้ายๆมาดูหลักฐานจากหะดีษหนึ่งนะครับ เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัด อันซะฮลิบนิซะอดินอัสซาอิดี รฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลายุตริกุนีซะมานุนเอาลาตุตริกูซะมานันลายุตตะบะอูฟีฮิมุลอาลีม ลายุตตะบะอูฟีฮิลอาลีม วะลายุสตะฮยีมินัลฮะลีม กุลูบุฮุมกุลูบุลอาอาจิม วะอัลซินะตุฮุมอัลซินะตุลอาหรับ ท่านนบีบอกว่ายุคสมัยหนึ่งเป็นหะดีษที่ท่านซะฮลุบนิซะอดินอัสซาอิดีได้รายงานจากท่านรอซูลนะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ายุคสมัยหนึ่งจะมาถึง ยุคสมัยหนึ่งเนี่ยจะไม่มาถึงฉันแปลว่าฉันคงจะมีอายุไม่ถึงในยุคนั้น และพวกท่านทั้งหลายก็คงจะไม่มีชีวิตอยู่ทันไปถึงยุคนั้น ยุคสมัยนั้นก็คือจะเป็นยุคที่เกิดขึ้นหลังจากพวกท่านสิ้นชีวิตไปแล้วฉันเองก็คงสิ้นชีวิตไปแล้วแหละยุคนี้คงไม่ถึงฉันพวกท่านทั้งหลายก็คงจะมีชีวิตอยู่ไปไม่ถึงยุคนั้นนบีบอกว่า ยุคนั้นเนี่ย ก็คือยุคที่ผู้รู้ที่แท้จริงมีแต่ความจริงใจกับอัลลอฮ์มีความนอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์สอนความรู้แบบตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นความรู้ที่ถูกต้อง สอนไปแล้วไม่มีใครเชื่อถือปฏิบัติตามเขาเลยแม้แต่น้อย และในยุคสมัยนั้นผู้ที่นอบน้อมถ่อมตน ก็คือผู้ที่ดำรงตนอยู่ในความเป็นจริงจะพูดจะทำจะคิดจะวางแผนอะไรก็ตามแต่ อยู่ในคุณงามความดีทั้งสิ้น คนลักษณะเช่นเนี้ย ในสังคม จะไม่ให้การเคารพนับถือ จะหาว่าเป็นคนโง่เง่าเต่าตะหนุจะหาว่าเป็นคนที่ล้าหลัง มันเป็นจริงแล้วพี่น้องในยุคของเราเนี่ย มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเหตุการณ์หนึ่งพี่น้อง เมื่อเร็วๆเนี่ยนะครับ มี นักศึกษาบางคนเนี่ยนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ อยู่ข้างหลังคนที่กด ATM อยู่ข้างหน้าเขาต่อแถวอยู่ข้างหลัง ไอ้คนนั้นเนี่ยนะครับเป็นคนที่ สูงอายุพอสมควรนะครับ เอาเสียบบัตร ATM เข้าไปแล้วก็กดนั่นกดนั่นกดนั่นกดยังไงก็ไม่ออก นะครับก็เลยกลัวว่าจะเสียเวลาก็เลยให้คนข้างหลังเนี่ยเข้าไปกดก่อนตัวเองก็ออกไปนะครับเดี๋ยวสักพักนึงกะว่ากลับมากดใหม่ ไอ้คนที่เป็นนักศึกษาเนี่ยต่อแถวแล้วก็เข้าไป ก็จะกดเงินของตัวเองออกมา พอสอดบัตร ATM เข้าไปปั๊บ ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะครับเงินออกมาเนี่ย 3,000 บาท นักศึกษาคนนั้นคิดว่าคงจะเป็นเงินของคนที่กดก่อนหน้านั้นแน่นอนเพราะว่าเขาเองยังไม่ได้ทำรายการอะไรเช็คดูแล้วนี่นะครับรายการของตนเองก็เงินยังครบ ก็เอาเงิน 3,000 เนี่ยนะครับวิ่งไปให้ คนที่สูงอายุคนนั้น นะครับไปถามคนสูงอายุคนนั้นว่าเมื่อกี้ลุงกดเงินเท่าไหร่ลุงบอกกด 3,000 แต่มันไม่ออกทำยังไงมันก็ไม่ออกเครื่องมันอาจจะเกิดความขัดข้อง นักศึกษาคนนั้นก็คืนเงิน 3,000 เนี่ยให้แก่ผู้สูงอายุคนนั้น ผู้สูงอายุคนนั้นก็ขอบอกขอบใจอย่างมากเลย นักศึกษาก็เข้ามากดมาทำรายการของตนเองนะครับ ซึ่ง นักศึกษาคนนั้นหลังจากที่ทำรายการของตนเองเบิกเงินมาเรียบร้อยแล้ววันรุ่งขึ้นไปที่โรงเรียนไปที่มหาลัยก็ไปเล่าเรื่องเนี้ย ให้แก่เพื่อนๆในกลุ่มฟัง เพื่อนๆในกลุ่มบอกว่ายังไงรู้ไหมพี่น้อง เพื่อนๆในกลุ่มบอกว่า ไอ้โง่ เอ็งเนี่ยมันโง่จริงๆเลยลาภลอยมาแท้ๆนี่ไม่ยอมเอา พี่น้อง ได้ข้อคิดอะไรไหมพี่น้อง ไอ้คนที่ทำดีเนี่ยคิดทำดีทำในสิ่งที่เป็นความดีคิดวางแผนทำแต่ในสิ่งที่เป็นความดีเนี่ยเขาเรียกว่าคนนอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์ นะครับคนที่คิดทำดีหรือได้ทำดีไปแล้วเนี่ยจะถูกสังคมตาหน้าว่าเป็นคนโง่ เป็นคนที่ ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับพี่น้องลาภลอยมาแล้วดันปล่อยให้มันหลุดมือไปอีกหนึ่งโง่จริงๆถ้าจะเอา 3,000 ตรงนั้นก็ไม่มีใครรู้แล้ว เอามากินกันเอามาเลี้ยงกันไม่มีใครรู้หรอกแต่ด้วยสัจธรรมหรือว่าคุณธรรมที่ยังมีอยู่ในหัวใจของนักศึกษาคนนั้นเพียงน้อยนิดเนี่ย ก็ทำในสิ่งที่เป็นความดีเอาเงินไปคืนเจ้าของเขาเนี่ยถูกสังคมบอกว่าโง่พี่น้อง นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับในยุคท้ายๆนี่ยังดาดดื่นเลยนบีบอกคนดีๆสังคมเนี่ยจะประณามสังคมจะไม่ให้เกียรติ โดยเฉพาะประเด็นแรกที่นบีบอกว่า คนที่มีความรู้มีความจริงใจในการสอนศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่มีใครเชื่อถือในคำสอนของเขา นะครับพี่น้องในส่วนนี้นะครับเรามาดูนะครับสิ่งที่เราทั้งหลาย ได้พบเห็นในสังคมปัจจุบันก็คือ ผู้รู้ศาสนาและก็สอนศาสนาด้วยความจริงใจคนส่วนใหญ่ในสังคมนะครับจะมองว่าเป็นคนต่ำ ไม่มีศักดิ์ศรีอะไร แล้วก็จะไม่ค่อยให้เกียรติคนเหล่านี้ จริงไหมครับพี่น้อง ผมได้โดนมาหลายต่อหลายครั้งนะครับ สอนบรรดานักศึกษาสอนนักเรียนสอนลูกๆของชาวบ้านเนี่ยให้ได้ดีเนี่ยนะครับเยอะ สอนสอนสอน แต่ในสิ่งที่จะได้รับเกียรติจากบรรดาผู้ปกครองเหล่านั้นเนี่ยไม่มีเลยแม้แต่น้อยอาจจะมีบ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองพี่น้องแต่ส่วนใหญ่แล้วนะจะมองครูศาสนาเป็นคนต่ำแต่ถ้าเกิดว่าใครก็ตามแต่ จบศาสนามาเนี่ยรู้ภาษาอาหรับแล้วเนี่ยพี่น้องสังเกตอย่างนี้นะภาพความเป็นจริงเนี่ยตรงนี้ยกตัวอย่างเพื่อที่จะให้เห็นภาพความเป็นจริงของสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณนี้เท่านั้นเองไม่เจตนาที่จะไปต่อว่าหรือไม่เจตนาที่จะไปแนบแนมใครทั้งสิ้น จะเห็นได้ว่าใครก็ตามแต่ที่จบเรื่องของศาสนามาแล้วมาทุ่มเทสอนศาสนา เงินเดือนสอนศาสนามันน้อยนิดพี่น้อง สภาพเสื้อผ้ามันอาจจะเก่าบ้าง รถราก็ไม่มีครับนะครับมีพอที่จะกินไปวันๆหนึ่งบางทีเดือนไม่ชนเดือนต้องขอยืมคนอื่นอยู่ในสภาพแบบเนี้ย แต่ว่าทุ่มเทสอนเรื่องศาสนาอย่างเต็มที่เลย คนไม่ค่อยให้เกียรติหรอกโต๊ะครูแบบเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าใครก็ตามแต่ที่จบการศึกษาทางด้านศาสนามาแล้วได้ไปทำงานดีๆ เป็นทำงานที่สถานทูต ได้ทำงานที่โรงพยาบาลชั้นนำ นะครับเงินเดือนเยอะๆมีรถขับคนเหล่านั้นเนี่ยสอนศาสนาก็ไม่สอน ทั้งๆที่เรียนจบศาสนามาทำหน้าที่เผยแพร่ก็ไม่ทำหน้าที่แต่คนกลุ่มนั้นนี่นะครับจะได้รับเกียรติมากกว่าโต๊ะครูที่ทำหน้าที่สอนศาสนาด้วยความจริงใจ จริงไหมครับพี่น้องเพราะคนเหล่านั้นมีเงินมากกว่า คนเหล่านั้นเป็นคนที่แต่งตัวดูแลภูมิฐานมากกว่า จะมาใส่สโรงใส่โต๊ะเก่าๆไม่เมีย นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมของเราอย่างดาษดื่นพี่น้องและมันมาตรงกับหะดีษที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ตรงนี้นบีบอกฉันคงจะมีชีวิตไม่ถึงยุคนั้นหรอกแล้วบรรดาซอฮาบะห์ของฉันพวกท่านทั้งหลายนี่แหละคงจะมีชีวิตไม่ไปถึงยุคนั้นเช่นเดียวกันยุคนั้นก็คือคนตั้งใจสอนศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่มีใครเชื่อถือไม่มีใครให้เกียรติ นี่แหละมันเกิดเหตุการณ์ตรงนี้แล้วพี่น้อง คนในสังคมเนี่ยจะมองคนสอนศาสนาในภาพของความต่ำมากไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีเกียรติ ทั้งที่คนเหล่านั้นเนี่ยบางที สอนลูกของเขาเหล่านั้นให้รู้จักอัลลอฮ์ สอนลูกของเขาเหล่านั้นเนี่ยให้เป็นผู้ที่ภักดีต่ออัลลอฮ์รู้จักความดีในศาสนาของอัลลอฮ์คนเหล่านั้นสอนให้ลูกของเขาเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ แต่คนที่เป็นพ่อเป็นแม่หรือคนในสังคมกลับมองคนที่สอนความดีให้แก่เยาวชนในสังคมในภาพที่ต่ำมากไม่มีศักดิ์ศรี สิ่งนี้นะครับมันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นความจริงโดยที่มี คณาจารย์บางท่าน โดยที่มีผู้รู้ศาสนาบางท่านเนี่ย เลิกแล้วไม่สอนหนังสือ ไปทำธุรกิจค้าขายดีกว่า พอเลิกไม่สอนหนังสือแล้วก็ไปทำธุรกิจค้าขายพอมีสตังค์ขึ้นมาบ้างลืมตาอ้าปากได้ซื้อรถคันหนึ่งหลังจากนั้นปี2ปีซื้อรถคันที่สองธุรกิจมันเริ่มอะไรนะเริ่มขยายไป คนเนี่ยให้เกียรติมากกว่าการที่ตอนที่เป็นครูสอนศาสนาซะอีก มากกว่าตอนที่เป็นครูสอนกุรอานซะอีกคนให้เกียรติ มีรถขับ 2-3 คันโอ้โหมีร้านเปิดที่นั่นเปิดบูธที่นี่เปิดร้านที่นั่นสาขาตรงนั้น คนให้เกียรติมากมายแต่ว่าไอ้ตอนที่เป็นครูสอนศาสนาเนี่ยไม่มีคนให้เกียรติสตังค์ไม่พอใช้ก็ต้องเลิกนะครับ แต่ก็อัลฮัมดุลิลละห์บุคคลบางบุคคลเนี่ยก็บอกว่าแม้ว่าจะออกไปทำอาชีพค้าขายแล้วออกไปทำอาชีพอื่นๆแล้วก็ยังมีจิตใจนะครับมาพูดสอนศาสนาให้แก่คนได้รับรู้ แปลว่าเหตุการณ์ตรงนี้ที่นบีบอกเอาไว้แล้วเมื่อ 1,400 กว่าปีณวันนี้มันชัดเจนแล้วใช่ไหมพี่น้อง คนที่มีความรู้ศาสนาสอนศาสนาด้วยความจริงใจคนในสังคมจะไม่ค่อยเชื่อถือคนในสังคมจะมองว่าคนเหล่านั้นเนี่ยมันต่ำ ต่ำมากๆนะครับในความรู้สึกของคนในสังคม พี่น้องว่าต่ำไหมล่ะ นะครับถ้าพี่น้องมองคนที่สอนศาสนา มองคนที่สอนความดีต่ำ ตรงนั้นถือว่าเป็นคนที่เหยียดหยามศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือภาพแห่งความเป็นจริงครับพี่น้อง นะครับและก็สิ่งที่เราเห็นได้ชัดๆนี่นะครับ ในเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเวลาจัดงานมัสยิด มีพิธีเปิดงาน นะครับมี ประธานพิธี มีประธานจัดงาน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่น้อง ก็จะเอาไปเอาบุคคลที่มีสถานะทางสังคม ไปเอาบุคคลที่ ไม่รู้ศาสนา หรือบางทีก็ไปเอาคนต่างศาสนาเนี่ย เข้ามาเปิดงานพี่น้อง ส่วนคนที่สอนศาสนามาทั้งที่อยู่ในโรงเรียนนั่นเองนั่นแหละ เสิร์ฟน้ำ เช็ดโต๊ะ เก็บเก้าอี้ ให้ทำในลักษณะเช่นนั้น ส่วนคนที่ไม่รู้ศาสนาเลยเนี่ยดูอาสักต้นบางทียังอ่านไม่เจ็บไม่จบเลยอ่านยังไม่เป็นเลยได้รับเกียรติได้รับการเชิดชูแต่คนที่รู้ศาสนาสอนลูกสอนหลานของเราให้เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ กลับไม่ได้รับเกียรติอะไรเลย นอกจากเพียงเล็กน้อยเท่านั้น นี่เป็นสิ่งที่เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดแล้วนะครับพี่น้อง แต่ถ้า เป็นสิ่งที่มันจะไปทิ่มตำใครก็ตามแต่พี่น้องต้องขอมาอัฟนะครับเพราะว่าผมพูดจากความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นในสังคมแล้วจากความเป็นจริงที่ประสบมาด้วยตัวเองแล้วจากความเป็นจริงของเพื่อนๆบางคนที่โดนในลักษณะเช่นนี้ จนกระทั่งบางคน มันรู้สึกน้อยใจก็เลย เอาละ ต้องไปหางานทำก่อน ต้องยืนด้วยลำแข้งของตนเองก่อน นะครับเพื่อนบางคนเนี่ยยกหน้าแข้งขึ้นมาตั้งบนเก้าอี้เลยแล้วก็ชี้ให้ผมดูนะครับบอกว่าคนที่สอนศาสนาเนี่ยมันตรงนี้ ชี้ไปที่หน้าแข้งของตนเองผมก็งงเหมือนกันเขาบอกว่า ที่ชี้ไปตรงนี้เพราะต้องการที่จะสื่อให้พวกเราทั้งหลายรู้ว่า ผู้ที่ทำงานเรื่องของศาสนาต้องยืนบนด้วยบนลำแข้งของตนเองพึ่งพาใครไม่ได้เพราะคนในสังคมมองคนสอนศาสนาต่ำไม่ให้เกียรติแล้วก็ไม่ให้การเคารพนับถือ นี่คือในภาพส่วนรวมนะครับที่ได้เห็นมายกเว้นคนบางกลุ่มเพียงเล็กน้อยไม่มากนักที่จะให้เกียรติแล้วก็เห็นคุณค่าของคนที่เอาความดีเนี่ยไปสอนผู้คนไปสอนลูกสอนหลานของเขาให้เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ สัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณนี้นะครับอาจจะพูดในลักษณะที่รุนแรงบ้างนะครับ ในบางส่วนแต่ก็มันเป็นตัวอย่างที่น่าน้อยใจนะครับกับคนที่มีความรู้สอนศาสนาสอนลูกๆของเรานี่แหละให้รู้ศาสนาให้เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์พวกเรากลับไม่ให้เกียรติพวกเขา ก็เป็นภาพที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของเราเสียใหม่ ให้เกียรติคนที่อัลลอฮ์ให้เกียรติเขาแล้วเราก็จะได้รับเกียรติตรงนั้นด้วยนะครับสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณที่85ตรงนี้นะครับ ขอสรุปกับพี่น้องว่า โลกมนุษย์ จะมาถึงยุคสมัยหนึ่งที่ผู้รู้ที่ดีและก็มีความจริงใจต่ออัลลอฮ์ไม่มีใครปฏิบัติตามคำสอนของเขา แล้วคนที่เป็นคนดีนอบน้อมถ่อมตนคิดวางแผนทำแต่ในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีเนี่ยจะไม่มีให้ใครนะครับจะไม่มีใครให้ความเคารพนับถือสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับด้วยตัวบทหลักฐานจากหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์